ละฮะสวัสดีทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเองไออัสสุดหล่อสุดเกย์คนเดิมคนดีนะครับผมซึ่งวันนี้เรามาอยู่กันใน jujutsu infinte นั่นเองนะฮะซึ่งฉากเปิด หน้าแรกมาก็เท่เลยนะฮะ นี่ เฮียเฮ้ย สุคุนะ เนื้อเรื่องเหรอ อ้าว โอ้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  เฮ้ย เฮียมันจะผ่าโลกเลยอ้าว เฮียโกโจ อุ้ยโอ้โห เฮีย เออเฮียอาจารย์เหรอ อืมเฮียอืม อืม โห แค่ฉากเริ่มเกมแล้วเนี่ย เฮีย โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมึงจะผ่าโลกเลย เฮ้ยทำไง อ๋อกดกระโดดอ่าฮะ อ่าแล้วไงต่อ มึงผ่าโลกเยอะเกินไปแล้วสุคุนะไอสัตว์เออกระโดดต่ออ่าฮะ กด E เป็นการ พุ่งอ๋อ กดต่อย อ่าอันนี้อันนี้เบสิกอ่าฮะ เอ่อกด Q เพื่อเป็นการหลบ อ๋อ กด Q ก็หลบอีกทีนึง อืมเข้าใจได้เข้าใจง่ายนะ E ปุ๊บอ่าฮะ โอเคกด skill ได้ละไหนดูดิ เชี่ย ไหนลองเอ่อฮอลโลปอปเปิลหน่อย ไอ้เชี่ย อืม เรานำมวลสารขัดมุดออกไปห้วงสุชตาสีม่วง อืมไอ้เหี้ย อืม skill อะไรไม่รู้ใช้ยังไงอ่ะ อืมใช้ไม่เป็น นี่ไง แล้วสุกุนะทำไมมัน ฮะ กด E ปุ๊บอ่า ฮะ Black Flash เหรอ เชี่ย เชี่ย เชี่ยไอ้เหี้ยโคตรเท่ โอ้ อาจารย์โอ้ อืมไอ้เหี้ยโคตรเท่ นี่แกจะปกป้องไอ้เด็กเวรนั่นเหรอ ไอ้อัดมันก็แค่ขยะเปียกไม่มีอะไรทั้งนั้นเลย เป็นก็มันไม่สามารถเป็นซ็อกเกอร์ในอนาคตได้ อืมไอ้เหี้ยอาจารย์ปกป้องกูแล้ว อืม ยังไงก็เถอะ ฉันอยากจะทดสอบแกหน่อยทำแกให้ดีที่สุดแหละ อะอาจารย์นี่คุณกำลังจะแพ้เหรอไม่กูกำลังจะชนะ เชี่ย โอ้จะเท่เกินไปแล้วอ๋ออะไรอ่ะโอ้โอ้ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยมึงรีบไปไหนอืมโอ้ยโอ้ย รีบรีบไปไหน เออ เออทำทำอะไรของกูวะ อืม โคกุเซนยังไงวะ โคโคกุเซน อ๋อนี่ไงโคกุเซนเนี่ยมึงดูอืม เอ้ยอะไรโอ้โอ้โอ้ เหี้ยเหี้ยเหี้ยท่าอะไรเนี่ยโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยดูโหดดีว่ะ เออ skill G นี่มึงดู อืมไอสัตว์มึงโดน พวกสีตาสีม่วง เฮ้ยเอ้ย ไม่ตายซะด้วย กูเกน อู้อู้อู้เฮ้ย มึงอืมอืมอืมโคคุไอ้เหี้ยโคคุเซน แล้วทำไมโคคุเซนไม่ได้ อ๋อ อ๋ออ๋อโคคุเซนได้ละอะไรวะ อืมสีฟ้า สีแดง อะไรอ่ะ คลิกขวาบอกแซด เฮ้ย เฮ้ย อย่าบอกนะ เอ้ยเฮีย เฮ้ย โอ้ โอ้ เฮียมูราสกิสองร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้ อ๋อ กด Y กลางอาณาเขตเหรอ เฮีย กลางอาณาเขต อู้เอ่อ เอ่อให้กดอะไรอ่ะ กดคลิกเนาะอ่ะ เชี่ย ตอบโต้อาณาเขตกันแล้ว ปึ๊บ บุ้ม โอเคกลางอาณาเขต อืมเฮียฉากคู่ที่ อุ้ย เฮ้ยมาจากไหนเนี่ยซุกุรุ โอ้ นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นวะ เป็นเป็นไปไม่ได้ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันจะง่ายขนาดนี้ นั่นมัน ไอ้เหี้ย สามสามอาณาเขตโอ้โห เหี้ย ทำโคตรดีเลย อัดรีบหนีไป โอ้ยกูรีบวิ่งอยู่โอ้ โอ้ยเรียบร้อยแต่กูโดนแล้วโอ้ เออ jujutsu Infinity นี่นี่ฉัน ใครอยู่ที่นั่นอ่ะ ฮะ อะไรวะ ดูเหมือนว่า เออ งั้นเดี๋ยวผมจะเขียนซับให้แล้วกันนะ ครับ ก็ตอนนี้ผมก็น่าจะอยู่ใน เอ่อที่สุ่มอาคมนะครับผม ซึ่งตอนเนี้ยผมก็มีอยู่ สี่สิบแปด สปินนะฮะ ซึ่งผมก็จะมาดูนะครับผมว่าจะสุ่มได้หรือเปล่านะ จะได้อาคมดีๆหรือไม่ เรามาดูกันนะครับ นี่สุ่มไปแล้ว ได้อะไร ได้อะไรเอ่ย ของ mythic mythic ไหม โอ้ ได้เป็นเอ่อ Two Magic อันนี้ อาคมอะไรวะ อันนี้น่าจะเป็นอาคม อาคมโคนนะครับผม แต่อันนี้ไม่รู้จัก อาคมอะไรไม่รู้ อ่ะสุ่มต่อ อาคม common สุ่มได้อะไร เฮ้ย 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 อาคมอะไรวะ เฮ้ย เอ่อ อันนี้น่าจะของ dragon ปะ เออ น่าเป็นน้ำนะ ผมน่าจะเป็นของ dragon นะนะ แต่ อืม งั้นสุ่มอันนี้ไปก่อนแล้วกัน ได้อะไร อ๋อ งั้นเดี๋ยวผมขอสุ่มอาคมดีๆสักครู่นะครับผม เดี๋ยวเราตัดไปช่วงตอนที่เข้าด้านล็อบบี้เลยนะครับผม โอ้ เข้ามาแล้วนะครับผม แหม่ อืม เฮีย ตกมาจากฟากฟ้า โอ้ นี่ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย อืม จูจูสึไฮ ฉันเห็น เออ ไม่รู้ แต่ที่แน่ๆ อู้ มีหลายอย่างอยู่นะครับเนี่ย มี craft มี เอ เอฟ เค Mode แล้วก็อะไรอ่ะ เอ่อ Inchavitational อันนี้ไม่รู้ อ๋อ นี่ อันนี้เป็นการสู้กับบอสสินะ มีสุขดาแน่เลยเฮียฮะเนี่ย อ๋อ สามารถ complete storyline นะฮะ แล้วอันนี้ก็จะเป็น mission board ก็ quest นั่นแหละ อืม ไปที่ quest อ่ะ แล้วเราวิ่งไงอ่ะ พี่ พี่ชาย วิ่งไง อ๋อ อ๋อ วิ่งงี้ โอเค อ่าฮะ ให้สาม quest อ่า reload ได้ อ่าฮะ อุ้ย อันนี้อะไรเนี่ย กด รับ อ่าฮะ ทำไงต่อ เอ่อ กดที่ ยู ไอ มาที่ Install อ๋อ นี่ไง เออ นี่นะผม ผมก็ใช้เป็นของยูตะนะ แล้วก็ของ เอ่อ โจโกะนั่นเองเนี่ย อืม ไหน unlock มา เฮีย อืม เอาละ แล้วก็กดใช้ skill นี่ อืม ใช้มาเลย สนุกแน่จังหวะเนี้ย อ่ะ เสร็จแล้วให้กด J นะ เพื่อ warp ไปที่ quest ของเรา เฮ้ย เฮีย Free Fire อืม อุ้ย อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่พี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอ่ะกดใช้ skill ยังไง กด Z ทำอะไรอ่ะ อ๋อ เฮ้ย อู้ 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 อ๋อ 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 ยูตะ เฮ้ย skill X อุ้ย ทำอะไรอ่ะ ต่อยเหรอ แต่รี cooldown นานมาก อืม ดู เฮ้ย อืม เล่นไงแล้ววะ กูลืม เฮ้ย อืม ไหนไหน มานี่ อืม ไอ้เหี้ย เออ อ๋อ อ๋อ โอ้ ฮะ เฮ้ย อ่อนแอจังเลยมึงเนี่ย อืม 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 เดี๋ยวมึงดูท่าสนุกกูนะ เออ นี่ เอ่อ ยังไม่ได้เห็นลิกะแบบชัดๆเลย ไหนลองดิ อ๋อ โอ้โอ้ เสียงดังมาก โอ้ เท่นะเนี่ย อ๋อ แล้วก็ให้กด warp ไป อ่าฮะ เพื่อ warp กลับ อ่า โอเค เข้าใจละ อ่า ดูที่ stat อุ้ย อัพได้นี่จ้า อ๋อ เนี่ย มี domain expansion ด้วยนะ อืม แต่ใช้เงินด้วย ทำไมต้องใช้เงินด้วยวะ นี่สินะ โบราณเคยกล่าวเอาไว้ เงินคือทุกสิ่ง แล้วก็ unlock กันดีกว่า ปึ๊บ เป็น strength แล้วก็ อันนี้ก็น่าจะเป็นไอ้นี่นะ เป็น เอ่อ วิชา อ่ะ เอามาด้วย แล้วก็ออก มาที่ skill อ๋อ นี่ไง อืม อ่ะ ใช้แล้ว แล้วก็กดปิด อือฮึ เข้ามาดิ พี่จะให้ผมทำ quest ถัดไปเลยเหรอ อ่ะ แล้วก็กด J ว้าไป โอเค อืม เตอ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  quest นี้ทำอะไรอ่ะ อ๋อ ปกป้องจุดแน่เลยใช่ไหม เออ จริงด้วย อืม ดูท่าสุดโหดกู กู โอ้โอ้ อืมวันพันแมน เฮ้ย โอ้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 อืมมามามา มาทีละตัวดิ อืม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 ไอ้เหี้ย อืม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  นั่นนั่นตัวอะไรวะนั่นน่ะ ไอ้พวกน่าเกลียดน่ากลัวเอ้ยอย่ามาเข้ามาใกล้ฉันกดเฮดเพื่อทำอะไร อะ อืมอืมอืมต่อยต่อยต่อย โอ้ ผมสู้ไม่ค่อยได้เลยเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยดูท่าสุดโหดนี่เป็นไง อืมอืมอืม เจอนี่หน่อยลิกะออกมา เออ โอเค กด J เพื่อวับกลับ อืมโดยรวมแมปก็ใช้ได้อยู่นะเนี่ย อ่าต่อมาเป็นกำจัดบอสเหรอ พี่ ผมเพิ่งเริ่มมาพี่จะให้ผมจัดการบอสเลยเหรอ บ้าป่ะเนี่ย อ๋อนี่ไงอยู่ตรงนี้ ปึ๊บ โอ้อืมมา โอ้ยหุยหุย ท่าทางพี่พี่ชายคนนี้น่าจะโหดนะครับเนี่ย อืม อืมดูดูดูไง เฮ้ย อุ้ยหลบได้เขาหลบได้ โอ้โอ้โอ้เขาหลบได้โอ้ อ๋อทำอะไรเมื่อกี้นี้ อืม กด skill X ทำอะไรอ๋อดึง ลิกะ เออลิกะช่วยฉันหน่อย อุ้ย อืมไอ้เหี้ยต่อย อุ้ยเท่เลยไป skill skill อ๋อ เตะเอาไม่โดนด้วย ไม่เป็นไรเว้ยเจ้าน่ะได้ตายไปแล้วอืมอืมอืมมาจ้ะ เออก็ใช้ได้อะเนี่ย อ่ะกด J เพื่อวับกลับ อ๋ออ่า โอเคเสร็จ quest แล้วทำไงอ่ะ อ๋อก็ได้ได้กล่องมาแต่ลองเปิดดิ ได้อะไร ฟิปออไปเลย ฮะได้อะไรอ่ะ เออช่างมันแต่ที่ได้ๆเปิดให้หมด อืมได้อะไรมาไม่รู้แต่ที่ได้ๆพาอ้ายไปไหนเนี่ย แคนเฮดใครอ่ะ ขอบคุณรอช่างมันเออเออ อ่าได้มายี่สิบสปินแล้ว จะจะเทหลังจากที่ผมได้ลองเล่นและลองฟาร์มมาสักพักเกมนี้ก็เป็นเกมที่น่าสนใจเลยนะครับเอาเป็นว่าคลิปหน้าจะเป็นยังไงต่อผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ งั้นผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ